นะฮะตรงนี้ไปนะฮะไปนะฮะพอท่านเมื่อเสร็จไปหรือพระนารายณ์ก็จะภูมะอวตารก็จะมากวน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาเที่ยวกันอยู่ที่อุทยานอุทยานประวัติศาสตร์สต๊อกก๊อกธม วันนี้มาพาพ่อกับแม่มาเที่ยว นี่บ๊ายบายหน่อย
ทางกรมศิลปากรได้ทำการบูรณะขึ้นมาแล้ว
อืม
นะ ที่
ตอนนี้เราได้รับเกียรติจากพี่ปรีชานะคะมาช่วยแนะนำในเรื่องของประวัติศาสตร์
นะ บูรณะขึ้นมาตอนนี้บูรณะขึ้นมาแล้วตอนนี้เราใช้วิธีการบูรณะแบบนติโลทิก
ที่สต๊อกก๊อกธมนะคะ
นตินติโลทิกนั่นหมายความว่าการนำวัสดุดั้งเดิมเขาเนี่ยไปวางไว้ในตำแหน่งเดิม
อืม
วิธีสร้างในรูปแบบเดิม คราวนี้ไอ้วัสดุเก่าเนี่ยมันได้แตกสลายหายไปเนี่ยเราต้องใช้วัสดุใหม่เนี่ยชนิดเดียวกันเนี่ยมาทดแทน นะฮะ
ที่ที่พันปี
พันสองร้อยกว่าปีครับ นะครับคราวนี้เดี๋ยวผมให้ตำนานของสต๊อกก๊อกธมก่อนนะฮะ
อืม
นี่ว่าตำนานสต๊อกก๊อกธมนี้คือจริงๆแล้วปราสาทสต๊อกก๊อกธมเนี่ยนะครับอ่าเมื่อในอดีตเนี่ยมันอยู่ในกลางป่าดงดิบครับ
พันกว่าปี นี่นะ
ชาวบ้านยังไม่รู้ว่ามีปราสาทอยู่ในนี้นะฮะ ปราสาทหลังนี้พบก่อนปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่
คนเดิมคนเดิม
ในรัชกาลที่สี่ที่ห้า
คนเดิมที่ขอม
คือมันเป็นศิลปะของโบราณของเขมรนะครับอันนี้ เข้ามาเพื่อจะเอาหลักศิลาจารึกของสต๊อกก๊อกธมเนี่ยขนย้ายออกไป
ไปที่เขา
เขาใช้คนมาขุดใช้ช้างมาลากเอาไปแต่เอาไปไม่ได้ พอเข้าไปไม่ได้ชาวฝรั่งเศสไม่รู้จะอุปกรณ์อะไรที่เอาศิลาจารึกไปให้ได้ก็เอากระดาษฟุตสแกปเนี่ยมาลอกลายหนังสือเข้าไปไงฮะ
อื
ออกไปแปลจากภาษาเขมรแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสนะฮะเขาตีพิมพ์เผยแผ่มาเราถึงได้รู้ว่ามีปราสาทอยู่ในนี้ไงครับ
ม อื
นะครับ
ม
ตอนนี้ในปีพศสองพันสี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบสาม ร้อยตำรวจเอกหลวงชานิคมที่อยู่ในรัชกาลที่ห้าร้อยตำรวจเอกหลวงชานิคมก็เข้ามาสำรวจในนี้ ก็มารายงานทำบันทึกศิลาจารึกเนี่ยส่งไปที่ราชบัณฑิต หอสมุดแห่งชาติ ตอนนั้นกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยให้ท่านให้ไปไว้ที่ตึกพระชินยานอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติ
อืม
นะครับตอนนั้นหอสมุดแห่งชาติก็โดนไฟไหม้ไงฮะก็ก็แตก ศิลาจารึกโดนแตก พอแตกก็ก็ได้ได้ประกอบเข้ามาใหม่นะครับตอนนี้ถ้าเราอยากจะดูศิลาจารึก ของสต๊อกก๊อกธมไปดูได้ที่พิพิธภัณฑ์ที่ปราจีนบุรีครับ มาไว้ที่ปราจีนบุรีฮะ ยันถึงนู่นนะถึงขอบของ
เนินนะ
ขอบป่านั่นน่ะเนินนั่นนะฮะ
เนิน
เจ็ดสิบเจ็ดไร่อ่ะ
ข้าง ข้างบนใหม่เนี่ย อันเนี้ย ใช่ไหมคะอันนี้อันนี้ใหม่ใช่ไหมคะ
อ่าคราวนี้คือเสาต้นนี้มันหายไปแตกสลายหายไปหรือถูกขโมยไปอ่ะ แล้วก็หินใหม่มาทดแทน แต่คราวนี้ผมจะชี้แจงให้กรมศิลปากรเขาไม่เขาตั้งใจครับไม่แกะลายเลียนแบบเขา เพื่อต้องการให้คุณแยกแยะให้ออกว่าไหนหินใหม่ไหนหินเก่านะอ่าเดี๋ยวผมให้ดู
อืม
หินใหม่นี้เราจะขีดเส้นเดียวครับ ฐานบัวขีดเส้นเดียว เห็นไหมฮะถ้าเส้นเดียวก็ของใหม่
อืม
ของเขา เอาทั้งต้นนี้เลย สองเส้นป่ะฮะ
อ่าใช่ค่ะ
อืม
สองเส้นแล้วสองเส้นถี่ด้วย
แล้วก็มีลายด้วยข้างบน
มันมีลายด้วยไงเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยคือของเก่าทั้งต้นเลย นี่เราดูออกแล้ว
สมบูรณ์เลยนี่
เนี่ยของเก่าทั้งพันกว่าปีเนี่ยเนี่ย
อืมใช่
นะ
อืม
อันนี้ก็ดูออกแล้วนะฮะ
ดูเนื้อดิดูเนื้อ
ไป
โอ้โห พ้นสูงนะ เพราะบันไดที่นี่
อืม เนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมเวลาลงนี่นะฮะ แล้วก็ขานิ้วไขว้แล้วย่อ
อืม
ย่อ เห็นไหมฮะเนี่ย เร็วด้วย
โอ้เขาทำลีลา
ครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก็ได้ฮะมาดูโยนี
เออเต็มเท้าจริง
ไปปะปนกับเทวดาแปลงกายเป็นเทวดาไปกินน้ำอมฤตกินได้อึกเดียว อึกเดียวกินแล้วเป็นอมตะไงไม่ตายไง คราวนี้เสร็จแล้วกินได้อึกเดียวคราวนี้ไอ้ อสูรอ่าเทวดารู้ว่าอสูรไปขโมยกินน้ำอมฤตก็ไปฟ้องพระนารายณ์พระนารายณ์โมโหพระนารายณ์ก็เอาจักรเนี่ยตัดตัวราหูซะเลย ตัว ตัวเกิดไปเป็นดาวเกต หัวเป็นตัวราหู ที่เราจะเห็นว่าไอ้คราวนี้ไอ้ราหูบอกว่าถ้ากูเจอพระจันทร์เมื่อไหร่อ่ะไอ้พระจันทร์ไปฟ้อง พระจันทร์ไปฟ้องกับพระอาทิตย์ไปฟ้องกับพระนารายณ์ว่าว่าว่าไอ้ไอ้ราหูเนี่ยไปขโมยกินน้ำอมฤต ไอ้ราหูก็เลยแค้นไงกูเจอพระจันทร์เมื่อไหร่กูจะไปกินให้หมดเลย
จริงจริง
ก็กินไงที่เราเรียกว่าราหูอมจันทร์หรือจันทคาตไง
ใช่ตาใหญ่
นี่แหละหน้ากาลิเกียรติมุกอ่ะ
ๆเนี่ยนะ
อ่า
อ๋อ
เห็นเห็นมือไหมโอบอ่ะ
อ่าใช่
โอบก้านก้านก้านลายอ่ะ
ผม เนี่ย ผมตรงเนี้ยนะ
เห็นไหมฮะ ผมบอกว่าไปโบราณสถานเนี่ยฮะ คือให้ให้คนบรรยายเนี่ยจะสนุก
เรื่องเรื่อง
เรื่องมันเป็นเรื่อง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 ไอ้พวกคัมภีร์ของเขาหมดอ่ะ
รามเกียรติ์เรื่องจริงๆเนี่ยมัน เทพ เทพ
ของอินเดีย
เพื่อนตอนนี้ก็ขอจบทริปอ่าเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สต๊อกก๊อกธมแล้ว แม่วันนี้เป็นไงมั่ง
โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน
เดินเป็นไงมั่ง
โอ้ยจะเดินไม่ไหว
ความรู้ความรู้ เยอะไหม
เยอะหลายอย่าง
โอเค bye bye นะเพื่อนๆ
อ่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย